3, 2, 1.
สวัสดีค่ะนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ เราไปลุยแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เด็กๆดูนะคะ ตรงนี้นะคะคือสูตรทั้งหมด ลงแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปใช้กันเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ หาค่าฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะ โดยใช้ฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมนะคะ โจทย์ไซน์นะคะไซน์45 องศาบวก 30 องศานะคะ สูตรไซน์บวกลูก สูตรไซน์บวกนะคะ สูตรไซน์บวกสูตรว่าอะไร ตอบค่ะ
ไซน์คอสบวกคอสไซน์ค่ะ
สูตรไซน์บวก ไซน์คอสบวกคอสไซน์นะคะ บวกหนึ่งเข้ามาในแชทเลยลูก บวกหนึ่งเข้ามาในแชทเลย ก็จะกลายเป็นไซน์เวลาจำไซน์คอส พิมพ์อย่างนี้นะลูกไซน์คอสเขียนลงไปเลย บวกด้วยคอสไซน์ นะคะไซน์คอสบวกคอสไซน์เสร็จแล้วเอามุมมาใส่ค่ะลูก เอามุม 45 องศามาใส่ เอามุมหน้ามาใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยมุมหลัง มุมหน้ามาใส่ ตามด้วยมุมหลัง ก็จะได้เป็นไซน์45 องศาคูณกับคอส30 องศา บวกด้วยคอส45 องศา คูณกับไซน์30 องศานะคะ พอเราได้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ไปแทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ ไปเปิด หน้าสูตรของเรามานะคะ ไซน์45 องศามีค่าเท่าไหร่คะ พิมพ์แชทเข้ามาเลยค่ะไซน์45 องศา พิมพ์แชทเข้ามาค่ะไซน์45 องศามีค่าเท่ากับรูท2ส่วน2แทนค่าลงไปนะคะรูท2ส่วน2คูณกับคอส30 องศา คอส30 องศามีค่าเท่าไหร่คะ พิมพ์ค่ะ 10 วิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 cos 30 องศามีค่าเท่ากับ
รูท3ส่วน2คูณด้วยรูท3ส่วน2แทนค่าลงไป บวกกับคอส45 องศามีค่าเท่าไหร่คะ คอส45 องศามีค่าเท่ากับรูท2ส่วน2มีคนตอบมาได้แล้ว ไซน์30 องศามีค่าเท่าไหร่คะ ตอบค่ะไซน์45องไซน์30 องศามีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะคะ นักเรียนใส่วงเล็บนิดนึงใส่วงเล็บเพราะมันไปเจอเครื่องหมายบวกเนาะให้มันรู้ว่ามันคูณกันอยู่นะคะ โอเค จากนั้น การคูณเศษส่วนนะลูกบนคูณบนค่ะลูก บนคูณบน รูท2คูณรูท3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ พิมพ์แชทค่ะ
รูทหก
1พิมพ์แชทค่ะ ได้รูท6ล่างคูณล่างได้2คูณ2ได้ ได้4เนาะโอเคบวกกับรูท2คูณ1ได้รูท2นะคะข้างล่างเป็น4เสร็จแล้วรวบเลยลูก เท่ากับรูท6บวกรูท2ส่วนด้วย4ค่ะเสร็จเรียบร้อย ข้อที่1เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะไปข้อที่2ข้อที่2ครูหนึ่งต้องใช้สูตรอะไรพูดเลยค่ะ เปิดไมค์พูดเลยค่ะ
คอสคอสบวกไซน์ไซน์
โอเค cos cos บวกไซน์ไซน์บวก1เข้ามาค่ะ พิมพ์ชื่อเข้ามาเลยลูก cos cos บวกไซน์ไซน์ดังนั้นเวลาหนูทำลูก cos cos บวกไซน์ไซน์เท่ากับ cos เขียน cos ก่อน cos cos ตรงนี้เป็นลบ สูตรจะกลายเป็นบวกนะคะ cos cos บวกไซน์ไซน์ นะคะ cos cos บวกไซน์ไซน์นะคะเสร็จแล้วนักเรียนใส่มุมเข้าไปลูก3พายส่วน2มุมที่2เป็นพายส่วน3ทันไหมอันนี้ก็เหมือนกันลูก3พายส่วน2ตรงนี้ก็ค่อยมาใส่มุมไปพายส่วน3มุมแรกกับมุมที่2มุมที่1กับมุมที่2ก็ใส่เรียงไป นะคะ เสร็จแล้ว แทนค่าพอเราแยกสูตรได้ขั้นตอนต่อไปแทนค่าค่ะลูก cos 3พายส่วน2มีค่าเท่ากับตอบในแชทค่ะ cos 3พายส่วน2มีค่าเท่ากับ วงกลม1หน่วยมาค่ะ วงกลม1หน่วยมานี่3พายส่วน2หนูดู นะคะตรงนี้0ตัวนี้พายส่วน2 2พายส่วน2 3พายส่วน2อยู่ตรงนี้อยู่จุดนี้นะคะ3พายส่วน2อยู่จุดนี้ x เป็น0 y เป็นลบ1ค่า cos คือค่า x ข้อนี้ x เป็น0นะคะดังนั้น cos 3พายส่วน2มีค่าเท่ากับ0โอเคนะคะ เสร็จแล้วคูณด้วย cos พายส่วน3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยพายส่วน3พายมีค่า180ใช่ไหมคะ180หาร3ได้60องศา นะคะ มุม60องศา cos 60องศามีค่าเท่าไหร่ มาเลยค่ะ ได้1ส่วน2เนาะ ได้1ส่วน2นะคะ cos พายส่วน3มีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะคะบวกกับ ไซน์3พายส่วน2มีค่าเท่าไหร่คะพิมพ์แชทค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาค่ะเก่งมากมีค่าเท่ากับลบ1เก่งมากเก่งมากอ่ะลบ1แล้ว ไซน์พายส่วน3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะพิมพ์แชทค่ะ3พายส่วน2นะคะ จากนั้นนักเรียนอันนี้คูณกันเนาะเราก็หาผลลัพธ์นะลูกคูณกันเหลือ0ลบคูณบวกได้ลบนะคะลบคูณบวกได้ลบข้อนี้ก็ตอบลบรูท3ส่วน2ก็เสร็จเรียบร้อยของข้อ2ค่ะ โอเค